สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้ก็มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่านะครับนักสะสมนั้นนะครับเริ่มหากันแล้วนะฮะในเรื่องของธนบัตรรุ่นนี้นะครับตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่สะเทือนวงการอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากธนบัตรเนี่ยนะฮะแบงค์10 บาทรุ่นนี้นะครับบางใบนั้นขายกันได้ราคาค่อนข้างที่จะแพงครับเมื่อก่อนนี้นะครับเล่นหากันก็จะมีในเรื่องของธนบัตรที่เป็นตัวอย่างเลขตองเลขเรียงนะครับหรือว่าเลขหายไปครับแต่วันนี้ครับ Siam Channel มีข่าวดีมาบอกนะครับบางคนนั้นอาจเก็บเป็นปึกก็ได้นะฮะอาจขายได้สูงถึง 50,000 บาทต่อปึกเลยทีเดียวนะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะครับมาฟังข้อมูลกันครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้แบบไหนที่นักสะสมก็ตามหากันในขณะนี้นะครับต้องบอกไว้เลยว่าข่าวของเราเนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับธนบัตรรุ่นนี้นะฮะที่เป็นด้านหน้าเป็นนะครับภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ด้านหลังเนี่ยเป็นรุ่นที่เรียกกันว่าทรงม้าครับแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับแต่ว่าจุดที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆน่ะมีอยู่แค่ 3 จุดง่ายๆครับขออธิบายนิดนึงนะครับในเรื่องของธนบัตรนี่นะฮะว่า2รุ่นนี้แบบไหนที่หากันง่ายๆครับแน่นอนครับในส่วนของ2รุ่นนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันนั้นนะครับมีอยู่แค่จุดเดียว2จุดนะครับก็คือนะครับในเรื่องของนะฮะที่เป็นนะครับคำว่านะครับ100 ปีกระทรวงการคลังตรงนี้ใช่ไหมครับนะฮะ วันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2538 กับอีกใบหนึ่งนั้นไม่มีนะครับตัวหนังสือกำกับอยู่นั่นเองครับเนื่องจากว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับมีรุ่นพิเศษก็คือรุ่น 120 ปีเนี่ยนะครับผลิตออกมานะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแค่นั้นเองนะครับเป็นครั้งที่ 2 ในการผลิตนะครับซึ่งนะครับนำนะฮะข้อมูลของธนบัตรรุ่นเก่านั้นมาทำใหม่นั่นเองครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือลายเซ็นนะฮะนี่ท่านลองสังเกตดูนะครับวันนี้นะครับผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับให้ท่านลองสังเกตดูธนบัตรรุ่นนี้อยู่ในมือของคุณดีๆนะครับว่านักสะสมเขาตามหาอะไรแน่นอนครับถ้ามีเป็นปึกเนี่ยอาจได้ราคาสูงถึง 50,000 บาทเลยนะครับแต่ถ้าใบหนึ่งเนี่ยนะฮะราคาที่เรารับเข้าในขณะนี้ก็ประมาณ500 บาทต่อใบถือว่าราคาแพงที่สุดแล้วสำหรับเลขธรรมดานะครับแต่ว่านะครับในจุดที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆให้สังเกตนะครับธนบัตรของคุณรุ่นนี้นะครับนะฮะใครที่มีรุ่นนี้ฮะ ใครมีรุ่นนี้ครับขอความกรุณากด9รัวๆมาบอกอาจารย์ Siam Channel หน่อยครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะครับว่าจุดไหนที่ทำให้ราคาสูงครับใครมีรุ่นนี้อยู่ในมือครับรบกวนกด9รัวๆมาบอกหน่อยได้ไหมครับนะฮะจะได้แบบตื่นเต้นไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเปิดเพื่อนๆไปเจอเนี่ยนะฮะก็ถือว่าขายได้ราคาที่สูงเลยเพราะว่าถ้าเป็นแบบนะฮะธนบัตรรุ่นนี้ที่เล่นกันก็ราคา 10-20 บาทขึ้นอยู่กับการตกลงแต่ถ้าใบ2ใบเนี่ยนะครับทางการประเมินนี่ยังไม่มีประเมินให้เลยเพราะราคาไม่ได้เกินหน้าแบงค์เท่าไหร่แต่วันนี้สตาร์ทกันที่500เลยกด9รัวๆมาบอกเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับนะครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับลองสังเกตดูสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้ จุดที่เพื่อนๆต้องดูนะครับดูตามที่ผมบอกเลยนะครับดูตามที่ผมบอกเลยธนบัตรที่อยู่ในมือของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับนะฮะใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้ในมือนะครับจำให้ดี เดี๋ยวผมจะซูมให้ใกล้ๆเลยนะครับซูมให้ใกล้ๆเลยนะฮะจุดที่จะให้ดูนะครับ ใครที่มีรุ่นนี้ครับลายเซ็นแบบนี้ครับอันดับแรกนะฮะ ลายเซ็นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแบบนี้ครับ นะครับกด1มาบอกนะครับใครมีลายเซ็นแบบนี้ครับกด1มาบอกนะครับ ลายเซ็นแบบนี้นะฮะอยู่ในธนบัตรรุ่นนี้นะครับลายเซ็นแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้ครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับกด1มาบอกนะครับนี่คือจุดที่1นะฮะที่ท่านต้องดูนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่กดมานะครับและก็จุดที่2ครับจุดที่2ใครที่มีหมวดธ.ธงอยู่ในธนบัตรครับกด1มาบอกอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ นะฮะใครที่มีนะครับหมวดธ.ธงอยู่ในธนบัตรครับกด1มาบอกอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับลายเซ็นนะฮะจุดที่1ลายเซ็น จุดที่2หมวดธ.ธงครับนะฮะนี่คือจุดที่2นะครับมีด้วยกัน3จุดนะครับเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนนะครับราคาของธนบัตรใบนี้ให้แพงที่สุดได้นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับนะฮะข่าวใหญ่เลยที่นักสะสมเขาค้นเจอนะครับนะฮะนะครับแบบนี้นะครับ2จุดแล้วนะครับจุดที่3ครับจุดที่3จุดนี้สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากนะฮะจะมีลายเซ็นตรงนี้นะครับลายเซ็นแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็หมวดธ.ธงแล้วนะครับลายเซ็นแบบนี้แล้วหมวดธ.ธงแล้วถ้าเกิดว่าธนบัตรของคุณมีลายเซ็นนี้ธ.ธงนี้แล้วให้สังเกตตรงนี้ครับขอแค่ธนบัตรของคุณนะครับไม่มีตัวหนังสือกำกับอยู่ครับซื้อเลยนะครับ นี่ฮะขอแค่ธนบัตรของคุณไม่มีนะครับหมวดตัวหนังสือกำกับอยู่แบบนี้ฮะให้เป็นแบบนี้ฮะให้เป็นล้นๆแบบนี้ฮะใครมีครับใครมีฮะ แบบนี้ครับใครมีกด9รัวๆมาบอกหน่อยครับเนี่ยฮะ ขอแค่นะครับธนบัตรของคุณนะฮะไม่มีหมวดตัวเลขกำกับอยู่แบบนี้ครับ นี่ฮะจำเลยนะครับ3จุดนะเพื่อนๆนะครับ3จุดนะผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยผมน่าจะได้รับนะฮะเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาขายให้แล้วนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นถ้าปล่อยคลิปนี้ออกไปนะครับสังเกตดูนะครับ3จุดนะครับเพื่อนๆ3จุดนะในธนบัตรรุ่นนี้นะครับ10 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่9รุ่นเก่าเนี่ยหลังทรงม้าจุดที่1ลายเซ็นแบบนี้ จุดที่ 2 เป็นหมวดธ.ธงจุดที่ 3 ขอแค่นะครับไม่มีตัวหนังสือกำกับอยู่แค่นี้ฮะก็เนื่องจากว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับว่ากันว่านะครับเป็นการที่เขาลองผลิตนะครับเพื่อที่จะทดสอบนะครับในส่วนของการปล่อยนะครับว่ากันอย่างนั้นนะฮะข้อมูลนะครับในเรื่องของนะฮะปล่อยลายเซ็นนี้กับหมวดธ.ธงออกมาแต่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนะครับ นะฮะหรือว่านะครับตัวหนังสือมากำกับอยู่เป็น120 ปีนี้นะครับยังไม่ได้พิมพ์ลงไปเลยลองทำออกมาและมีการเล็ดลอดออกมาครับบางข้อมูลก็บอกว่าเป็นปั๊มไม่ติดนะฮะแต่ผมมองว่านะครับธนบัตรที่พูดคุยกันนั้นไม่น่าจะใช่นะครับปั๊มไม่ติดนะฮะอาจจะเป็นลองทดลองผลิตนั่นเองครับจึงทำให้นะฮะไม่มีคำว่า120 ปีนะครับแบบนี้นะครับ120 ปีกระทรวงการคลังนะฮะถ้าไม่มีในลายเซ็นนี้กับหมวดธ.ธงนะฮะรับซื้อทันทีครับใครพบเจอครับติดต่อมาที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมีด้วยกันทั้งหมดทั้ง4ช่องทางเลยนะครับมี QR code มี ID ให้นะครับนะฮะมีนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อชัดเจนนะครับส่งภาพประเมินราคาถ่ายหน้าและหลัง เพื่อให้ผมได้ดูว่าสภาพธนบัตรของคุณเป็นอย่างไรนะครับและติดต่อมานะครับยืนยันได้เลยนะครับว่าถ้าใครพบเจอเรารับซื้อนะครับลายเซ็นนี้หมวดธ.ธงไม่มีตัวหนังสือกำกับอยู่ครับรับซื้อทันทีครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ